ค่ะวันนี้มานอกสถานที่คือเก่าเด้อค่ะ หนองบากซอยจุนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อสดๆเลยแบบว่า ออกมาแบบเชือดใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆเลยเด้อเนี่ยเด้อความแซ่บนี่บ่ค่อยเปลี่ยนความสดนี่ที่หนึ่งคุยคุยคุยเจ้าคุยเจ้า สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ วันนี้มานอกสถานที่คือเก่าเด้อค่ะ หนองบากซอยจุนะคะ อยู่ไหนอยู่ไหนหนองบากซอยจุอ่ะติอำเภออยู่อำเภอสะไคค่ะ จังหวัดหนองคายเนาะค่ะ ลองค้นหาดูนะหนองบากซอยจุ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อสดๆเลยแบบว่าออกมาแบบเชือดใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆเลยเด้อเนี่ยเด้อเชือดกินด้วยกันนะ จ้าคำแรกเลยล่ะจ้า ความแซ่บนี่บ่เคยเปลี่ยนความสดนี่ที่หนึ่งบอกเลยใบหูเสือผักนี่โอ้ ตับคุยคุยคุยเจ้าคุยเจ้า มาพร้อมอากาศเย็นๆมื้อเนี่ย เลิศห้าง ตับ สดๆนี่ผาขี้ริ้วแล้วค่ะเนี่ยนี่ผาขี้ริ้วเลิศๆใส่เข้าไปเลยค่ะ ไม่เคยมีผิดหวังมื้อนี้มากับน้องทราย
นี่นะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ
ว่าเขากล้องว่าเขากล้อง อันนี้เขาเอ่ยว่าคันแทนาเนี่ย นี่คันแทนามันจะเป็นกรอบๆหรอก เนื้อ ใส่ตับเลยค่ะใส่ทั้งเนื้อทั้งตับเลยคุยคุยเจียว นี่เลย กินข้าวกินแน่แล้ว กินคือคนหิวข้าว หิวข้าวแล้วบ้าชัว กรอบดีครับกระเทียมเด้อ ใส่เข้าไปเลย นี่หอม หอมนี่หอมลาบนี่ แนวผักแบบบักตูมเด้อที่หนึ่งเลย เนื้อนี่ไม่อยากบอกเลย แม่ ตากล้องดูดน้ำนะ ตากล้องก็หิวแล้วจ่าบอกเลยเนี่ย มื้อนี้ได้ตากล้องจำเป็นเด้อเพื่อนเด้อ เขาจะอยู่ในซอยเข้ามาลึกๆอีกเด้อไม่ได้อยู่ติดถนนนะคะลองเข้า Facebook นะแล้วพิมพ์คำว่าหนองบากซอยจุหูเขามาในโคกอีโดกอีโดยพุ่นนะแต่เข้ามาแล้วปุ๊บโอ้โหบรรยากาศน่านั่งมากบรรยากาศดีมากบอกเลย เขามาปุ๊บอยู่ในโคกกระซังแต่ว่าเหมือนมาชุมนุมกันเนี่ยแหละ คนอยู่ที่ไหนก็ช่างถ้าแบบว่ามันแสบอยู่แล้วเขาก็มา เขาก็คำเลยจะคำเลยในซอยจุนี่นะ ซอยจุพะนะบะตับใส่กับเขา ใบหูเสือจ้ะแม่ ใบหูเสือ เข้ากันดีคักผักลาบนี่สุดยอดเอาล่ะบัดนี้30กีบบ่เนื้อบ่จ้าไผก็เนื้อก็คงสิเป็นผู้ชายแหละจ้ะแม่ สุดยอด คักอีหลี มึงเด้อเนี่ย ใส่รสเป็นยังเนี่ยเบิ่งพุ่น ใบหัวเสือด้วยเนี่ย หอมหอมลาบ สะระแหน่ต้นแม่เขาเอิ้นตับด้วยนี่ตับด้วย เนื้อเนี่ย เนื้อแบบ สำหรับขาซอยจุเด้ออันบ่ซอยจุก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเบิ่งได้ เขาก็มีเป็นรวนเป็นลวกอยู่นะ มีก็คือว่าหั่นล่ะ มักไผมักมัน ก้อยจ้ะก้อยจ้าก้อยจ้าก้อยเด้อบัดนี้จ้าก้อยขมๆอำลำอำลำเอ้ย มันนี่คือดุเดือดแท้วะเลือดผ่านมัน บ่ได้มากินโดนรสชาติก็คือเก่า ความแซ่บมันที่นึง นอกจากนี้เขายังมีแจ่วฮ้อนนะคะคือตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าคือโล่งเฉือดเลยนะ เฉือดปุ๊บผ่านปั๊บนะ สำหรับแบบอาจจะมีแบบสงสารนอน กะสิอันน่าเห็นใจอยู่ค่ะ ก็แบบ รสแห้ง เนื้อซอยจุกับรสแห้ง บอกว่า มันเนื้อสดๆนะมันไม่ได้เป็นเนื้อข่างเลยมันเนื้อปาดปึ๊บมาปั๊บแหมเขาปากกึบแหมเขาก็เลยบอกว่าอยู่ไกลแค่ไหนเขาก็มาแหละ คนอยู่หนองคายอุดร บางคนก็จะรู้จักนะร้านนี้นะ คักแห้งเลย ตำบักหุ่งกับมีเด้อแม่เอ๋ยเผ็ดเผ็ดเบิ่งรสนะบ่เผ็ดมาสิแมนเนาะตำบักหุ่งก็ต้องเผ็ดเผ็ดว่ะ ที่หนึ่งความรส เบิ่งจากสีรสว่าแม่นตำบักพริกใส่บักฮุง นอกจากเนื้อร้านนี้ก็มีตำนี่ละจ้ะ ผักเลิศเนี่ย perfect perfect เลิศ เอาซอยจุ แล้วกะ สิขออนุญาตกินนอกคลิปเลยเด้อบัดนี้เด้อ กินแล้วเขาสิว่าเป็นปอบ จะเป็นปอบบ่เจ้าก็กินเป็นมุสยางแถวว่าซั่น เอาสัว อย่ามาไกลแล้วปอบเลย ปอบตัวแม่ ร้านนี้นะคะร้านน้องบากซอยจุนะคะเป็นร้านที่ใครที่ชอบขาเนื้อนะคะเป็นร้านที่โอเคมากบอกเลยคือโอเคมาก แนะนำเลยก็ได้ว่าน่ามานะคะเขามีเพจนะคะก็คือเพจน้องบากซอยจุด้วยค่ะ วันนี้ได้กลับบ้านมาทางหนองคายก็เลยโอ้มาแวะกินเมืองก่อนนะอะไรอย่างสินะก็เลยแบบมาแนะนำให้รู้ว่าโอ้มันก็ยังมีแบบร้านแบบนี้อยู่ บอกเลยว่าคะแนนเต็ม10นี่ได้10ความสดนี่ได้20เลยบอกเลยนะคะว่าควรใครอยู่แถวๆนี้ลองมาลองดูผู้สิรู้ว่า มันอร่อยจริงๆนะคะมื้อนี้กะ ขอลาเพียงเท่านี้เด้อค่ะลองเบิงเพื่อเป็นแบบว่าอะไรที่แบบ น่าสนใจเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ